เอาละครับขอต้อนรับทุกท่านครับ อีกครั้งหนึ่งครับในช่องทางของไลฟ์สดนะครับในเพจ เอ็น เอส ยู ที ดี Media ครับแล้วก็ในช่องทางของ YouTube ครับในเพจ นครศรียูไนเต็ดครับวันนี้ วันเสาร์ที่ สิบสอง ครับสิงหาคม สองห้าหกหก นะครับมาชมเกมการแข่งขันฟุตบอล THAI LEAGUE ในนัดเปิดหัวฤดูกาลครับระหว่างเจ้าบ้านครับนครศรียูไนเต็ดครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางหนองบัวพิชยะครับ วันนี้ทางผมผู้บรรยายครับโอมเดอะบัฟครับเอกพงศ์สุวรรณพงศ์ครับวันนี้จะเป็นผู้บรรยาย ส่วนรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงครับเดี๋ยวมา ดูกันก่อนครับในฝั่งของทีมเยือนก่อนครับหมายเลขสี่ครับปิยพลพานิชกุลหมายเลขห้าครับอเล็กซานดาคาบิโซดาครับหมายเลขเจ็ดเคนโตครับหมายเลขเก้า โจเซ่นิวสันครับหมายเลขสิบครับชาวินทีวัส เอาครับทางด้านของอาจารย์เอกชัยเพชรชำครับเป่าสัญญาณนกหวีดเริ่มต้นเกมการแข่งขันในวันนี้ครับเปิดศึก THAI LEAGUE สองของทั้งสองทีมครับนครศรียูไนเต็ดครับอยู่ในเสื้อสีเหลืองครับบุกจากซ้ายไปขวาส่วนสุดซ้าย ได้ไม่ได้ครับวีรยุทธ์ตรงกลางยังมีตัวมาเชื่อมบอลอยู่ครับเปิดยาวๆเอาครับแม่นด้วยจังหวะนี้ตบแล้วได้ยิงมีโอกาสครับทางด้านของลิซันแม่บอลห่างตัวไปต้องเตะสกัดทิ้งไปก่อนครับจังหวะบุกเมื่อสักครู่นี้ของหนองบัวพิชยะบอกว่าโอ้โหมีเสียวเลยแล้วก็นครศรียูไนเต็ดครับได้บอลแทงช่องมาจังหวะนี้ครับเอาเลยครับมาดันยาวมันยาวจังหวะแรกแปแล้วโอ้โห ยังไม่ผ่านมือของผู้รักษาประตูครับแม่บรินขวาภูมิพัฒน์ เอาครับรัตกร รัตกรล้องขวาสวยครับจังหวะนี้แล้วเปิดบอลโค้งสกัดไว้ก่อนอเล็กซ้ายยิง ไม่เข้ากรอบครับวิชิตชัยช่วยศรีนวลครับนะผมว่า อาจจะเป็นญาติครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาครับดูจังหวะนี้ ทางด้านมาลันยาวแล้วโอ้โห นี่โอ้โหอเล็ก อืมเกือบแล้วเลยครับอืม วันนี้เอาเลยครับมาลันยาวมาลันยาวได้บอลสี่คนเลยครับแม่ต้องพาบอลไปก่อนรอเพื่อนจ่ายมาที่บรรทัดของปกิตดีพร้อมครับปกิตแล้วก็ยิงครับแม่ บอลเข้าซองของมือผู้รักษาประตูครับปรินทร์กุญชรครับไม่พลาดครับทางครับวีรยุทธ์ครับ ตรงกลางเอาเลยครับวีรยุทธ์ วีรยุทธ์ ต้องต้องรอเพื่อนครับยุทธเปิดขวาด้านหลังเรียบร้อยไหมเอาครับหนึ่งประตูศูนย์ครับเป็นทางด้านของหนองบัวพิชยะขึ้นนำไปก่อนครับ ฉกฉวยโอกาสความผิดพลาด แล้วเป็นทางด้านของปิยพลพานิชกุลครับ ทำประตูให้กับทีมเยือนครับขึ้นนำไปก่อน มาดูจังหวะภาพช้าสักครู่นี้ครับ จังหวะสวนกลับมาต้องบอกว่า รอโอ้โหนี่นะครับไม่ไม่เข้าใจครับเมื่อสักครู่นี้ ทางด้านของเจษฎากรขาวงาม กับทางด้านของแซมมวลครับเนี่ยปล่อยมาแล้วนี่ครับด้านหลังมีตัวสอดมาอย่างทางด้านของปิยพลพานิชกุลครับโอมานันยาว ดันมาสูงครับคอนได อืมโอ้ล้ม อืมแล้วก็เสียเหลืองไปด้วยครับแม่จังหวะนี้ ปิยพลพานิชกุลนี่ครับ ฟรีคิกครับ ลูกสูตรของ นครศรีอยุธยา เอาครับวันเฉลิมเปิดแล้วลูกนี้โอ้โหเต็มศีรษะครับ เป็นทางด้านของเปโดครับตามตีเสมอให้กับนครศรีอยุธยาครับหนึ่งต่อหนึ่ง เอาเลยครับนครศรีอยุธยาครับแหมตามตีเสมอครับจากการทำประตูของ ผู้เล่นหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดครับเปโดครับเมื่อสักครู่นี้ เป็นจังหวะเสียฟรีคิกครับแหม โดนยิงก่อนแล้วไม่ถึงห้านาทีครับตามมาตีเสมอได้ครับพร้อม เปิดบอลโค้งเอาครับได้โมงโอ้โหจะทุบครับจังหวะนี้ ปริน แล้วก็เสียฟาวล์เลยครับแม่จังหวะที่เข้าไปกระแทกของผู้รักษาประตูครับเปโด ช้าหนึ่งจังหวะเอาเลยครับเข้าขวาแล้วลองใส่บอลโอ้โหชนเสาครับ จังหวะที่คอนไทอีครับแม่ขึ้นไปแล้วไม่เจอบอลเลยครับแม่โอ้บอลฉลับฉลับจังหวะนี้ก็ รับสบายครับ บอกว่ามีเสียวเลยครับแม่เอาครับนี่ครับ ล็อกเข้าขวาแล้วก็ ปั่นเต็มเสาเลยครับแม่ผ่านอเล็กทางบอลอย่างดีสไลด์สวยครับปกิจ เป็นฝั่งของนครศรีอยุธยาครับเอาเลยครับเข้าเหลี่ยมซ้ายยิงแล้วโอ้โห ไม่เข้าครับแม่จังหวะนี้ ต้องบอกว่า super save เลยครับสำหรับผู้รักษาประตูครับบาริมุชรเดี๋ยวมาดูภาพช้าครับ เจษฎากรขาวงามครับแม่เข้าซ้ายข้างถนัดใส่วนแล้วแม่บอลมัน มุดเกือบจะเข้าใต้คานแล้วครับแม่ วิชัย เปิดบอลโค้งแล้วแม่โถมไม่โดนครับ รัตกรแก่ทอง บอลไหลมาสั้นๆเข้าขวาขวาแล้วยิงยัด เกือบไปครับแม่จังหวะนี้นนทวัฒน์สวนแก้วครับแม่ มาสไลด์ให้กับทางด้านของนนทวัฒน์ครับ ลงมาเดียวแรงยังดีขวา วอลโดวอลโดวอลโดแหวกสองแล้วก็ยิง แหวกไปสี่ครับแม่วันเฉลิม บอลนับตรงกลาง วิชิตธานี ส่องไกล เกาะแซมมวนมารม
ชัย
นันทวัฒน์ไหลเอาเลยวอโด ยิงติดบล็อกครับเหือไปครับแม่จังหวะนี้ เอาครับมาดูจังหวะภาพช้าครับ นันทวัฒน์เลี้ยงแหวกมาไหลให้กับ ทางด้านของวอโดแม่นี่ครับในจังหวะสุดท้ายเองก็ไปติดเท้าของทางด้านของจากไม่ดีครับ
ทีนึง
กลับมาเป็นฝั่งหนองบัวแต่โอ้ ตรงนี้พรไดฮี อืมเสียไปอีกหนึ่งเหลืองครับ เอ้า โอ้โหกลายเป็นเหลืองแดงครับโอ้โหนัดแรก เอาครับมาดูจังหวะภาพช้าครับ บอลไทยสไลด์แล้วก็ ผู้สิน มองว่าเอาชัวร์ๆครับเตะสาดโดง
เองก็
ล้มลงไปแล้วก็นี่ครับฟาวครับจังหวะนี้บอนโดครับ บอลไปกระแทกด้านหลัง อดิศักดิ์แหวนล่อครับแล้วแล้วก็ผู้ตัดสินครับเอกชัยเพชรฉ่ำครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ ก็เป็นทางด้านของเจ้าบ้านครับ Nakhonsiunited ครับเสมอกับ หนองบัวพิชยะไปหนึ่งต่อหนึ่งครับเอาละครับขอบคุณแฟนบอลทุกท่านครับที่เข้ามารับชมเชียร์ในสนามครับยังไงไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ วันนี้ก็ผมต้องขอบคุณครับ แฟนบอลที่อยู่ ในสนามนอกสนาม หนองบัวในนัดต่อไปเนี่ยจะกลับไปเล่น ในบ้านครับ จะเจอกับทางด้านของศุลกากรครับยูไนเต็ดส่วน Nakhonsiunited ครับจะออกไปเยือน จันทบุรีครับ เอฟ ซี วันนี้ครับต้องขอตัว ผมครับ ผมเดอะบัฟครับเอกพงศ์สุวรรณพงศ์ครับต้องขอตัวลาและกล่าวคำว่าสวัสดีครับ